สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับความคล้ายกันของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคนนะอ่ะไปดูเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะก็จะมีทั้งหมดหกข้อย่อยอ่ะเดี๋ยวพาทำทั้งหกข้อเลยนะคะ ทุกคน อ่ะโอเค ไปดูข้อแรกก่อนเลยนะคะ เขาถามว่ารูปสามเหลี่ยมแต่ละคู่ต่อไปนี้คล้ายกันหรือไม่ทุกคนและก็ให้เหตุผลด้วยนะคะว่าเพราะเหตุใด อย่างเช่นข้อนี้ทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องรู้ก่อนนะคะ การที่สามเหลี่ยมสองรูปนะคะ จะคล้ายกันได้ก็ต่อเมื่อ ขนาดของมุมเท่ากันทุกคู่นะคะ อย่างเช่นข้อแรกข้อนี้อันเนี้ยคล้ายกันอ่าดูได้ยังไงเอ่ย อ่าคล้ายกันเพราะอะไรนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าเฮ้ยมันมีมุมไหนที่มีขนาดเท่ากันบ้างทุกคน มุมแรกก็คือนี่ มีมุม L เท่ากับมุม O ทุกคนนี่ เพราะมีมุม ที่เท่ากัน ทุกคู่นะคะ ทุกคู่เลย ได้มุม L นะคะ เท่ากับมุม O ก็คือมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ นี่คือมุมแรกนี่เห็นไหม ต่อไปมุมถัดมานะคะ อันนี้นะคะ สังเกตว่ารูปสามเหลี่ยมรูปแรกนะคะ อันนี้ เก้าสิบ องศา อันนี้ ห้าสิบ ก็รวมกันได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วทุกคน แต่ว่าผลรวมภายในของมุมนะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม ดังนั้นบวกเพิ่มอีก สี่สิบ นะคะ ก็ครบ ดังนั้นมุม A ตรงนี้ค่ะ สี่สิบ องศา จะเห็นว่า จะมีขนาดเท่ากับมุม I เนี่ยทุกคนก็จะมี สี่สิบ อ่ะ อันนี้คือมุม A เนาะ มีมุม A เท่ากับมุม I ก็คือ สี่สิบ องศานะคะ และแน่นอนถ้า มีมุมสองมุมที่เท่ากันแล้ว อีกมุมนึงต้องมีขนาดเท่ากันแน่นอนเนาะ ดังนั้นมุมนี้ก็ ห้าสิบ องศา อันนี้ก็ ห้าสิบ องศา เราก็สามารถบอกได้เลยนะคะว่ามุม P นะคะ จะเท่ากับมุม N ก็คือ ห้าสิบ องศานั่นเองเนาะ ก็บอกได้เลยนะคะว่าคล้ายกันเพราะมีมุมที่มีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อนี้ เรามาดูก่อนว่า เอ๊ะ มันคล้ายกันไหมนะคะสำหรับข้อนี้ จะเห็นว่าข้อนี้เป็นรูปที่อ่ะมันมีมุมหนึ่งที่เท่ากันก็คือ หกสิบ องศา นะคะ แต่ว่าอ่ะดูสามเหลี่ยมนี้ก่อน อันนี้คือ หกสิบ องศาแล้ว อันนี้ ห้าสิบแปด องศา รวมกันเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด องศานะคะ ขาดอีกเท่าไหร่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ่ย แล้วก็ลบกันเลย เราจะได้มุม N นะคะ ก็ ลบกันก็ได้เป็น หกสิบสอง ไหมคะ อ่า ได้ หกสิบสอง ไหม อ่า ได้ หกสิบสอง องศานะคะ จะเห็นว่ามุมนี้นะคะ ไม่เท่าเพื่อนนี่เห็นไหม ไม่เท่ากับอัน ไม่เท่ากับอันนี้ ส่วนเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเช็คดูสามเหลี่ยมนี้ดีกว่าเนาะ อันเนี้ยรวมกัน หกสิบ กับ ห้าสิบสอง ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ก็ขาดอีก แปดไหมคะ นี่ขาดอีก หกสิบแปด ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นหกสิบแปดองศาจะเห็นว่ามันมีบางคู่ที่มีขนาดไม่เท่ากันอันนี้หกสิบเท่ากันนะคะนี่จะเห็นว่าอันนี้ ห้าสิบสองอันนี้หกสิบสองส่วนอันนี้หกสิบแปดอันนี้ห้าสิบแปดนะคะจะเห็นว่าเราก็ตอบเลยค่ะว่าไม่คล้ายกันนะคะไม่คล้ายกัน นี่เพราะนะคะ มีขนาดของมุมเท่ากันเพียงคู่เดียวนี่ นี่ เราต้องมันต้องเท่ากันทุกคู่นะคะทุกคนเนาะนี่ มันต้องเท่ากันทุกคู่แต่อันเนี้ยดันเท่ากันแค่คู่เดียวนะคะทุกคนเนาะ อ่ะโอเคต่อไปไปดูข้อที่สามนะคะ ข้อนี้นะคะจะเห็นว่าอันเนี้ยคล้ายกันเพราะว่ามีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่เลยทุกคนดูจากรูปคือจะมีมุมอันเนี้ยเขาเรียกว่ามุมร่วมนะคะอันเนี้ยเราก็บอกได้เลยว่าคล้ายกันนะคะ เพราะ มีขนาดของมุม นี่ ถ้ามุมเขาเรียกว่าขนาดนะคะทุกคน <laughs> มีขนาดของมุมเท่ากัน เป็นคู่คู่สามคู่นะคะเป็นคู่คู่สามคู่ เราก็บอกเลยนะคะว่าได้แก่คู่ไหนบ้างแล้วก็บอกเลย นะคะคู่แรกก็คือมุมที่เป็นมุมร่วมกันเลยก็คือเดี๋ยวดูสามเหลี่ยมใหญ่ก่อนนะคะทุกคนสามเหลี่ยมใหญ่ก็คืออ่า บี เอ็ม โอ นะคะนี่ บี เอ็ม โอ เท่ากับส่วนสามเหลี่ยมเล็กตรงนี้นะคะมุม M นั่นก็คือ พี เอ็ม เอ นะคะนี่ก็เขียนเลยมี พี เอ็ม เอ ต่อไปมุมไหนที่เท่ากันอีกเอ่ย นี่จะเห็นว่ามีมุมนี้นะคะกับมุมนี้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอ่าเส้นตรงสองเส้นขนานกันแบบนี้นะคะนี่คือสัญลักษณ์การขนานนะคะทุกคนมุมภายถ้ามีเส้นสองเส้นขนานกันแล้วมีเส้นมาตัดแบบนี้ปุ๊บนะแล้วก็ มุมภายในนะคะและมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดแบบนี้จะมีขนาดเท่ากันนะคะเราก็สามารถบอกได้เลยนะคะก็คือนี่ บี โอ เอ็ม นะคะนี่มี บี โอ เอ็ม เท่ากับขนาดของมุมอะไรคะสามเหลี่ยมเล็กก็คือ พี เอ เอ็ม นะคะ พี เอ เอ็ม นี่ ต่อไปนะคะมุมสุดท้ายที่เท่ากันนะคะดูสามเหลี่ยมใหญ่นี่มุมนี้นะคะทุกคนกับมุมนี้ที่เท่ากันนะคะ นี่มีมุม อ่า B กับมุม P ที่เท่ากันเนาะนี่แล้วก็เขียนได้เลยนะคะก็คือมี โอ บี เอ็ม นะคะ โอ บี เอ็ม เท่ากับขนาดของมุม เอ พี เอ็ม นะคะ นี่ อันเนี้ยเราจะบอกว่าเป็นคุณสมบัติของเส้นขนานนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้ามันมีสองคู่ที่มันเท่ากันแล้ว อีกคู่หนึ่งมันจะเท่ากันเลยค่ะทุกคน เนาะ เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะทุกคนนะ โอเค สำหรับข้อที่สามผ่านไปนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ ข้อที่สี่ อันนี้เท่ากันไหมเอ่ย นี่ ข้อที่สี่จะเห็นว่าอันนี้เป็น อ่า เป็นสามเหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือมีมุมยอดเท่ากัน สามสิบแปด แปลว่าจากคุณสมบัติของสามเหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็คือจะทำให้ อ่า มุมที่อยู่ฐานนะคะ มันมีขนาดเท่ากันนะคะ อย่างเช่นอันนี้ สามสิบแปด แล้วใช่ไหม ขาดอีกเท่าไหร่คะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็ลบกันเลย นี่ ชื่อทดนะคะ ยืมมา เจ็ด อันนี้ สิบ เป็น สอง ลบกันเหลือ สี่ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แปลว่า สอง มุมนี้ต้องรวมได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เท่าๆกันนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราก็แบ่งไงคะ ใช้กันแบ่ง สอง เท่า เท่าเท่ากันเนาะ ก็หาร สอง เลย ก็ได้เป็นมุม เจ็ดสิบเอ็ด องศานะคะ ทุกคน เนี่ย แล้วก็รวมเลย เจ็ดสิบเอ็ด องศา เจ็ดสิบเอ็ด องศาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มุมที่ฐานมันจะเท่ากันนะคะ ตามคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะ เช็คอีกทีนึงนะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ก็ได้แล้วนะคะ แปลว่าอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้มีมุมที่ยอดก็คือ สามสิบแปด แปลว่านี้ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ จะเห็นว่าอันนี้คล้ายกันเพราะว่ามีมุมเท่ากัน สาม คู่เลย คู่แรกก็คือตรงนี้ คู่ที่สอง เจ็ดสิบเอ็ด คู่ที่สาม ก็ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย คู่กันเลย ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ เหมือนกับข้อที่สามเลยเมื่อกี้ ตอบนะคะว่าคล้ายกันเนาะ เพราะมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่เลยนะคะ โอเคเนาะ ต่อไปไปดูข้อที่ห้านะคะทุกคน ข้อที่ห้าเนี่ย อ่า อันนี้คือเขาไม่ได้บอกขนาดของมุมมา แต่ว่าเรามอง เรามองคร่าวๆนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้กระดาษลอกลายตรวจสอบดูก็ได้นะคะ ข้อนี้ก็ตอบเลยค่ะว่าไม่คล้ายกันนะคะ เพราะมีขนาดของมุมไม่เท่ากันเป็นคู่ๆเนี่ย เรามองด้วยตาเปล่าก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กระดาษลอกลายก็ได้เนาะ แล้วก็ตอบได้เลยค่ะ มันไม่เท่ากันทุกคู่นะคะ ทุกคนเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หก อ่า ข้อที่หกเราก็มีสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมแรกก็คือ อ่ะ ครูเดี๋ยวครูแร แร แรเงาหรือระบายสีเป็นสีเหลืองนี่สามเหลี่ยมแรกนะคะ ส่วนอีกสามเหลี่ยมหนึ่ง อ่ะ สีชมพูแล้วกัน นี่อ่ะ เดี๋ยวมันจะเหมือนกับ กระดาษเกินไปอะคร่าวๆเป็นสีฟ้าแล้วกันทุกคนอืมสีสันสดใสนะคะนี่อ่ะให้ทุกคนลองมองให้เห็นชัดเจนนะคะ นี่นะคะมุมแรกนะคะเนี่ยข้อนี้มุมแรกอันเนี้ยเท่ากัน นี่เก้าสิบองศากับเก้าสิบองศาเท่ากันและมีอีกมุมนึงเท่ากันคือสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่ามันเท่ากันทุกคนถ้ามันมีมุมที่เท่ากันสองคู่แล้วแปลว่า อีกคู่ที่เหลืออีกคู่หนึ่งอ่ะมันจะเท่ากันด้วยนะคะดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่าคล้ายกันนะคะ นี่คล้ายกันเพราะมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่เนาะเนี่ยถ้าเท่ากันสองคู่แล้วอีกคู่หนึ่งมันเท่ากันแน่นอนนะคะนี่คือเป็นคุณสมบัติของรูป สามเหลี่ยมนั่นเองนะคะโอเคเนาะ สำหรับในข้อที่หนึ่งก็ผ่านไปต่อไปนะคะทุกคนไปดูข้อที่สองได้เลยค่ะ